พอพอเป็นเป็นบ้านแบบนี้แล้วเราก็ไล่ดาวต่อ อย่างเช่นบ้านนี้ดาวสายน้ำตรงกลางเป็นเลขสองใช่ไหม อ่ะเขาก็เอาสองมันเดินดาว นะ เดินไปเดินมามันก็จะได้แปดไปอยู่หน้าบ้าน นะทีนี้ก็คืออันนี้คือตำแหน่งแปดสายน้ำ ดังนั้นพอแปดที่มันอยู่หน้าบ้านเนี่ยมันจะต้องมีน้ำอยู่หน้า ดาวนี้มันถึงจะทำงาน บ้านนี้มันถึงจะเป็นมงคล มันถึงต้องมีสระน้ำหรือต้องมีน้ำอยู่หน้าบ้าน เข้าใจยังส่วนบ้านเสือเนี่ยไอ้ดาวข้างหน้าเนี่ยมันเป็นดาวแปดเหมือนกันแต่มันเป็นแปดฝั่งภูเขา มันก็เลยต้องมีภูเขาอยู่หน้าบ้านมันถึงจะเป็นมงคล แล้วมันต้องมีน้ำอยู่หลังบ้าน มันถึงจะเป็นมงคล อันนี้แปดภูเขาอยู่หลังบ้านมันถึงต้องมีภูเขาทองคำอยู่หลังบ้านแล้วมีน้ำอยู่หน้าบ้าน เห็นยังอันนี้คือองค์ประกอบที่ทำให้ แมทช์กับสภาพแวดล้อมขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เราจะได้เข้าใจว่าพลังงานของบ้านนี้มันเป็นมงคลได้ยังไง แล้วมันเป็นมงคลเรื่องอะไร นะอย่างบ้านวัวถ้าแปดมันอยู่หน้าอันนี้เขาเรียกว่าถูกตำแหน่ง โดยหลักของฮวงจุ้ยพื้นฐานหลังต้องเป็นเขา หน้าต้องเป็นน้ำถูกไหม อ่าถ้าหลังเป็นเขาหน้าเป็นน้ำเนี่ยแสดงว่าการเงินน่ะมาง่าย ไม่ไปยากเพราะมันมีมีหลังเขา นะแต่ถ้าเป็นบ้านเสือมันมีเกียรติมีภูเขาเนี่ยดาวภูเขาเป็นทุกอย่างในชีวิตยกเว้นเรื่องตังค์ สุขภาพการงานโอกาส ตำแหน่ง คือดาวภูเขา อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็นบ้านเสือมันจะได้พวกนี้ก่อนได้สุขภาพก่อน ได้เรื่องตำแหน่งก่อนได้เรื่องการงานก่อนไม่ได้ตังค์ตังค์ได้ทีหลัง แต่ถ้าบ้านวัวมันจะได้ตังค์ก่อน แล้วก็ ค่อยไปได้เรื่องสุขภาพที่หลัง นะเนี่ยมันดูจากดาวมันดูจากดาวตรงนี้อันนี้คือหลักหรือว่า concept ซึ่งในยุคเก้ามันมันก็เปลี่ยนไปแล้วตำแหน่งภูเขาในยุคเก้ามันคือทิศใต้ ทิศเหนือมันต้องเป็นตำแหน่งสายน้ำเพราะมันต้องตรงข้ามกัน เนี่ยมันก็เลยเป็นแบบนี้ที่อาจารย์ไม่ให้สร้างบ้านในยุคเก้าเพราะว่าพอมันเป็นยุคหนึ่ง หนึ่งต้องเป็นอะไร หนึ่งต้องอยู่หลังบ้านต้องเป็นภูเขา เก้าต้องเป็น น้ำอ่าซึ่งถ้าเราสร้างบ้านในยุคเก้าหน้าบ้านเราเป็นน้ำใช่ไหม มันถูกกับยุคหนึ่งได้ถูกกับยุคเก้าใช่ไหมแต่พอมันเป็นยุคหนึ่งปุ๊บมันกลับตลาด กลายเป็นบ้านชง บ้านกลับตาลปัตร อยู่ก็ไม่ได้เพราะว่าน้ำอยู่หน้าบ้านซึ่งตำแหน่งน้ำดันเป็นตำแหน่งภูเขา ก็เสียหายอีกและอีกตำแหน่งน้ำดันไปอยู่ในตำแหน่งไฟอีก ก็ยิ่งเป็นเรื่องเข้าไปใหญ่ เนี่ยนี่คือคือเหตุผลที่อาจารย์เขาบอกให้เราระวังว่า มันไม่มีบ้านที่เป็นมงคล นะอันนี้คือคือตัวอย่าง อ่ะทีนี้เราตัดเข้ามาเราเข้าใจแล้วสภาพแวดล้อมที่ต้องมี บ้านนี้ต้องมีน้ำหลังจากนั้นเราก็มา ควบคุม step ต่อไปก็ควบคุมภายในบ้าน นะเราก็จะต้องเริ่มจาก ลานหรือว่าจากถนน รั้วบ้านเราประตูรั้วมาถึงประตูหน้าบ้าน เราจะทำยังไง ให้พลังเนี้ยมันเข้ามาได้มากที่สุด ให้เข้ามาง่ายที่สุด ส่วนใหญ่พวกเราชอบไปดักมันเอง เช่นไปขึ้นจากด้านข้าง ยกหน้าบ้านสูงแล้วไปขึ้นด้านข้าง นึกออกไหมเคยเห็นใช่ไหมโดยเฉพาะบ้านต่างจังหวัดนะ อ่า ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ยกเป็นบันไดขึ้นไปใช่ไหมสามขั้นแล้วก็เป็นค่อยเป็นลาน แล้วค่อยเป็นประตูเข้าบ้าน เนี่ยมันผิดสองเรื่องแล้วเรื่องแรกคือขึ้นไปก็ยากแล้ว เรื่องที่สองหักเลี้ยวทันทีมันทำไม่ได้ เพราะเรานึกดูสมมุติถ้าเราเทน้ำเข้าไป มันจะไปปะทะกับผนังก่อน แล้วมันก็ไหลกลับออกมา มันถามว่ามันกระชอกขึ้นไปได้ไหมได้แต่ว่ามีน้อยนิดเดียว เพราะฉะนั้นมันเลี้ยวทันทีไม่ได้พลังต้องตีโค้ง ต่อไปถ้าได้ น้ำนี้ขึ้นไปถึงหน้าบ้านเราได้แล้วขึ้นไปถึง ลานหน้าบ้าน มันทรงตัวอยู่ได้ไหม มันทรงตัวอยู่ไม่ได้เพราะว่ามันรั่วหมดเลยมันเป็นขอบอย่างมากเราก็ทำเป็นเทอร์เรสใช่ไหมเป็นที่นั่งใช่ไหมและข้างล่างโล่ง เพราะฉะนั้นพอน้ำมันขึ้นไปปุ๊บมันก็ไหลลง ซึ่งโดยปกติทิศทางในการขึ้นมันขึ้นทางนี้ขึ้นข้างๆใช่ไหมมันต้องบังคับตัวเองให้ขึ้นไปให้สูง แรงส่งเยอะขึ้นไปปุ๊บ เออ แล้วมันก็ไหลลงเลย เพราะแรงแรงผลักมันเยอะ มันก็ไหลลงเลยเพราะฉะนั้นอยู่แบบนี้หน้าบ้านเราก็ไม่มีพลัง เนี่ยถ้าเราเราเรียนเราเข้าใจเราก็ง่ายนิดเดียวเราก็ปรับทางขึ้นมาให้มันขึ้นตรงหน้าบ้านเราเลย ขึ้นไปอย่างนี้เลย พลังมันขึ้นไปอย่างนี้หน้าบ้านเรา มันก็ยังรักษาได้ง่ายกว่า สองพอมันขึ้นไปปุ๊บเราก็ปิดขอบซ้ายขอบขวามันตั้งกระถางดอกไม้ ตั้งกระถางต้นไม้ บังไว้ให้พลังมันขังอยู่หน้าบ้านเรา มีไฟเปิดมาให้มันสว่างให้พลังมัน คงอยู่หน้าบ้านเราได้ มีไฟเงินทองดึงดูดให้พลังมันค้างอยู่ เห็นไหมเคสทั้งหมดเนี่ยที่อาจารย์สอนพวกเราเนี่ยมันเรื่องเดียวเลยคือทำยังไงเพื่อยึดหรือว่าดึงตรึงพลังให้มันอยู่กับที่ได้นานที่สุด หลังจากนั้นมันค่อยเข้าบ้านได้ เนี่ยถึงตรงนี้เราคุยมาแล้วจะหมดวันแล้วยังไม่ได้พูดถึงทิศเลย ใช่ไหมเรายังไม่ได้ไม่ได้มาว่าต้องทิศไหนต้องลายไหนเลยคือคือ manage ก่อนว่าทำยังไงให้พลังมันเข้าบ้านให้ได้ก่อน แล้วจะรักษามันยังไงให้มันอยู่ในบ้านได้นานที่สุด อ่าพอมันมาถึงประตูหน้าได้ ต่อไปมันเข้าไปในบ้านได้ แล้วมันไปไหนต่อ มันก็ต้องมารวมกันที่กลางบ้าน นึกออกไหมพอมันเข้ามาปุ๊บมันก็มารวมกลางบ้านหลังจากนั้นเราก็มา manage แล้วเราจะให้มันไปไหน ความสำเร็จในการทำมาหากินขายได้มีโปรเจกต์ทำได้มีการคืบหน้าได้มีพลังจากกลางบ้านเนี่ยวิ่งไปครัวได้ไหม นับหนึ่งใหม่จุดนี้คือจุดสตาร์ท จุดหมายคือประตูห้องครัว มันไปได้ไหม ไปยังไง มีเสียหายกับอะไรบ้าง ห้องน้ำตัดอ่ะนี่ก็หมดไปหนึ่งแล้ว จากร้อยหนึ่งที่มันประคับประคองมา ลงไปส้วมห้าสิบแล้ว เหลือครึ่งเดียว ผ่านอะไรอีกอ่ะบางบ้านผ่านตีจูเอี๊ยะบางบ้านผ่านตู้เย็น โอ้มีหลายสาเหตุอ่ะก็มันก็ลดทอนลงไปเรื่อยๆจนมาไปถึงประตูครัว อ่าแล้วก็นับใหม่จากประตูครัวนะเป็นจุดสตาร์ท จากประตูครัวเปิดออกมาปุ๊บวิ่งไปถึงปากเตาได้ไหม ไปยังไง ผ่านอะไรบ้าง เปิดมาปุ๊บเจอหน้าต่างเลยวิ่งออกไปเลยพุทธไม่ต้องไปหน้าเตาเลยกูออกไปนอกบ้านเลย อย่างนี้จะจะขายได้ มันก็ไม่ได้สักทีหนึ่งเพราะว่าพลังมันไม่ไปถึง เตา ก็ต้องประคับประคองเมเนจให้มันไปถึงเตา หรืออย่างที่มันร้ายกาจที่สุดก็คือ วงสวิงของประตู เราเรียนรู้แล้วว่าคว่ำหันคืออะไรใช่ไหม เพราะฉะนั้นประตูเนี่ยพอมันเปิดไปแบบนี้ปั๊บอะไรที่มันอยู่หลังประตู พลังมันไปได้ไหม เออมันไปไม่ได้มันคือตำแหน่งยาจกหมดเลย เกิดเราเอาเตาไปตั้งหลังประตูด้วย เพราะมันไม่มีทางเลยมันต้องพุ่งไปทางนี้ก่อน ถ้าทางนี้เป็นซิงค์เป็นหน้าต่างมันก็ไปหมดแล้ว มันไม่มาถึงเตาหรอก เนี่ยเหมือนกันประตูบ้านก็เหมือนกัน ประตูห้องนอนก็เหมือนกัน มันถึงสำคัญและจำเป็นกว่าทิศทางที่ถูกต้อง นะ ประคบประงมมันค่อยๆบังคับให้มันไปในที่ที่เราอยากให้ไป อยากให้ไปโต๊ะกินข้าวอย่างนี้ นะโต๊ะกินข้าวอยู่ตรงนู้นใช่ไหมเขาก็เปิดคริสตัลไว้แสงสว่างพลังมันก็วิ่งไปออกไป standby รวมกัน อ่ะมันก็ไปแล้วอยากให้ไปห้องนอนมันเป็นทิศทางในการไหลของมันละมันต้องผ่านห้องนอน นึกออกไหมอ่าแล้วก็เหมือนที่พี่รอสอนไปห้าต่อ เตาคือเรื่องความสำเร็จในการทำมาหากิน โต๊ะกินข้าวเป็นเรื่องของต้นทุนในการใช้ชีวิตเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายภายในบ้าน เตียงเป็นที่สะสมของเงินเป็นเงินเก็บเงินสะสม อยากรู้มีเงินเหลือไม่มีเงินเหลือดูดิว่าพลังมันไปถึงเตียงได้ไหม บังคับมันจากไท่จีวิ่งไปที่ห้องนอนอยู่ข้างบน อย่างแรกขึ้นบันไดได้ป่ะ โอ้ขึ้นได้ก็ยากแล้ว แถมบันไดกูรั่วอีกต่างหาก ใช่ไหมหมุนหมุนนั่นแหละไม่ไม่มีเก็บทีไม่เพิ่มทีเนี่ยก็พลังก็ขึ้นยากก็แก้ไขเอา ดึงทีละขั้น อ่าให้มันไปถึงชานพักบันไดก่อน ทำยังไงทำไฟสว่าง หอม หอมได้ไหมทำได้มีเครื่องหอมทำให้มันหอมรั่วปิดได้ไหมทำให้มันทึบ ไล่ไปขึ้นมาถึงปุ๊บ บันไดขึ้นมา เจออะไรตัวลงไปใหม่ ก็ส่วนใหญ่บ้านเรามันก็เป็นอย่างนี้ ถูกไหมล่ะเออถ้ามันเป็นแบบนี้เราก็ต้องรู้แล้วว่าพอขึ้นมาปุ๊บโอ้โห มันต้องเจอส้วมแน่เลยทำยังไง ถ้ามันมีลานใหญ่พอเราก็เอาฉากบัง ใช่ไหมแต่ถ้ามันไม่มีลานมันมันแค่นิดเดียวเราก็ต้องใช้ม่าน ม่านคริสตัลม่านมุกเพื่อให้มันมีน้ำหนักเพื่อไม่ให้พลังมันทะลุลงไป ม่านนี้มันก็จะต้อง ลากพื้นเลยห่างจากพื้นอย่างมากก็แค่ประมาณสักนิ้วหนึ่ง พลังมันมีแค่ตะตุ่มไง นึกออกไหม ถ้ามันมันถึงตะตุ่มก็หมดเลยทีนี้มันก็ลงส้วมหมดเลยมันก็ต้องบล็อกไว้อย่างน้อยเนี่ยให้มันสักนิ้วหนึ่ง มันไปไม่ได้หมดมันก็ไปได้มันก็เหลือบ้าง ในทางฮวงจุ้ยบอกแล้วว่ามันไม่ได้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องบังคับมันร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอให้มันมีบ้าง เราต้องทำความเข้าใจเสมอว่าพลังเนี่ยที่เราจำเป็นใช้ มีแค่ตาตุ่ม มันไม่ได้จำเป็นต้องใช้เยอะท่วมหัวหรอก ขอให้ manage ไอ้นี้ได้ถ้า manage นี้ได้แล้วเนี่ยมันก็บังคับได้แล้ว ให้มันช้าให้มันน้อยที่สุด หรือถ้าเรามีฉาก เนี่ยเราก็ต้องรู้จักใช้ฉากรู้จักใช้ประตูให้มันเป็นประโยชน์ อย่างเช่นเรารู้ว่าพลังมันเดินไปข้างหน้ามันไม่ถอยหลัง เราเอาฉากไปบังประตูห้องน้ำไว้ให้พลังมันเลยไปก่อน อย่างนี้มันถอยหลังกลับมาเข้าห้องน้ำได้ไหมเออไม่ได้แล้ว อันนี้คือการควบคุม แต่ว่ามันต้องมีพื้นที่ไง อยู่ดีๆไม่ไม่มีพื้นที่เราไปตั้งฉากก็ทีนี้เดินก็ไม่ได้นะไม่ต้องพลังแล้วกูก็ไปไม่ได้ ติดเหมือนกันต้องเอียงเอียงเข้านี้ไม่สะดวกแล้ว ชีวิตเริ่มเป็นทุกข์ ใช้ไม่ได้เหมือนกัน เนี่ยไล่ไล่แบบเนี้ย เห็นไหมคือคือฮวงจุ้ยอาจารย์เนี่ยดีอย่างคือมันพิสูจน์ได้เลยเราแค่ทำถึงแค่ตรงเนี้ย ทำให้พลังขึ้นไปห้องนอนได้เนี่ยเดี๋ยวมันก็มีเงินเก็บ เรากันไม่ให้พลังมันรั่วลงห้องน้ำเดี๋ยวเราก็มีเงินเหลือ เราทำให้พลังมันอยู่ในบ้านนาน เงินเราก็สามารถเอาไปหมุน ทำธุรกิจได้ไม่ต้องใช้เดือนชนเดือน มันมันค่อยๆแก้ปัญหาไปได้แต่ว่ามันไม่ใช่แบบโอ้โห อยู่ดีปุบปับเหมือนอาจารย์บอกอะ ที่เมื่อวานป๋าสอนเคสทำให้ขายดีทำให้ประสบความสำเร็จเนี่ยอาจารย์บอกว่ามันไม่ยาก ยากคือก่อนทำเคสเนี่ยมึงถามตัวเองก่อนว่ามึงพร้อมยัง ขายดีเนี่ยทำทันไหมมีของไหม จะเอามาจากไหน เออรับได้ไหมศักยภาพตัวเองพอไหมความรู้ตัวเองพอไหม พร้อมแล้วค่อยทำเคส ไม่ใช่ทำเคสไปปุ๊บขายดีแล้วไม่มีของ คนช่วยก็ไม่มีเจ๊งเหมือนเดิมทีนี้ไอโอกาสมันไม่ได้มาบ่อยๆเห็นไหม อาจารย์ไม่ได้แบบชี้ตัวบอกให้มึงทำเลยมึงทำเลยแล้ว มึงคือหนังสืออาจารย์ก็เขียนไว้แล้วว่าดูตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะไปพึ่งหรือว่าเราจะทำเคสต่างๆเราพร้อมไหม ถ้าเราพร้อมเราค่อยทำเคส เรามี จริงๆก็คือการการ recheck role play ในหัวตัวเองว่าเราพร้อมแค่ไหนเราดูว่ามันมีอะไรที่มันจะมีโอกาสผิดพลาดใช่ไหมมันเหมือนการ cross check อีกทีหนึ่ง นี้เราทำอะไรมันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น มีโอกาสที่บรรลุตามวัตถุประสงค์มากขึ้น มันไม่ใช่ไสยศาสตร์เพียวๆนะวิชาอาจารย์มันเป็นวิทยาศาสตร์มากๆแล้วมันพิสูจน์ได้มันหาเหตุผลได้มันหาต้นตอของปัญหาได้เมื่อมันรู้ต้นตอของปัญหามันก็แก้ไขได้ เพราะทุกครั้งเนี่ยเวลาพวกเรามาปรึกษาพี่รอนหรือทีมงานเขาก็จะถามเหมือนกันเหมือนเวลาปรึกษาอาจารย์ คือเราต้อง analyze ตัวเองให้ถูกกันว่าสมมติเราบอกว่ามันไม่ดีเนี่ยมันไม่ดีเรื่องอะไร มันไม่ดีที่หนึ่งคือมันไม่มีลูกค้าใหม่เลยอ่ะเราจะได้รู้ มันไม่ดีค่าใช้จ่ายมันสูง เงินมัน ค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตต้นทุนมันสูงกำไรมันน้อยเราก็จะได้รู้ พอเราเรารู้อย่างนี้ว่ามันไม่ดีตรงไหนปุ๊บเรามองหาเนี่ยในทางฮวงจุ้ยเราก็จะเจอ สมมติค่าใช้จ่ายมันเยอะเกินไปอย่างนี้เราไปดูเลยโต๊ะกินข้าวเราเป็นยังไงเส้นทางไปโต๊ะกินข้าวเป็นยังไง ห้องน้ำตัดไหมชัวร์ๆต้องมีห้องน้ำตัด เรา